นี่คือเสียงของแผ่นดิน นี่คือเสียงของแผ่นดิน ถิ่นอีสานพื้นบ้าน โบราณ เอิญ
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องใกล้เคียงนะครับพี่น้องชาวโหวตใหญ่ครับ มื่อนี้ขอดึงเอาโหวตใหญ่แปลงร่างเป็นโหวตน้อยๆนะครับฝากพี่ฝากน้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อสืบสาน วัฒนธรรมของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดบ่ให้สูญหายไปครับ เอกลักษณ์และสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง เป็นไล่สารพื้นบ้านให้ชื่อว่า ไล่สาวหน่อยยิกแม่ครับ มีอีก ไล่หนึ่งซึ่งเป็นไล่เอกลักษณ์สัญลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากปู่จากย่าสืบทอดกันมาเป็นไล่สุดสแนน สุดสแนนทางแค้นก็มีทางพิณก็มีแต่ว่าทางโบสถ์พี่น้องบอกให้ได้ฟังจะเถื่อ บัดนี้กระผมขอนำเสนอนะครับไล่สุดสแนนแบบทางโบสถ์นะครับให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมและรับฟังนะครับณเวทีแห่งนี้นะครับหม่องอื่นบ่ท่านเคยแสดงมาท่านไว้ <laughs> ไม่สดครับเชิญครับ หมอแค่จะได้นะครับ พบกับสุดยอดศิลปินนะครับแห่งชาติครับคุณแม่ฉวีวรรณ ดำเนินครับ
เอาเสียงลำนำเสียงแค้นแทนคำเว้า เป็นสำเนาภาษาถิ่น นี่คือเสียงของแผ่นดิน นี่คือเสียงของแผ่นดินถิ่นอีสานพื้นบ้านโบราณ เอิญ แม่นบาลำโบราณเอิญแม่นบาลำโอ้ยนอโอ้โอ้ยนอ โอ้ย อันนี้เพิ่นจะมาเดือนสามโคยลงว้อยขัดวีวีฮอดเดือนสี่เฮาเอาบุญพระเวทตั้งกันหลอนโพมเจ้าแห่น้ำคำโบราณก้าวไว้การทำบาปทำบุญล้วนเป็นของมีจริงสิ่งที่เฮาควรหูสัพพัญญูเพิ่นไขไว้ในใบล้านได้เปิดอ่านการทำทานของมหาเวทเจ้าเอาให้แก่พามชาติก้อนกี่สองอนบุตตาคือกันหาชาลีเที่ยวไปหาคาสองกันหาชาลีเป็นพ่อข้าพามนาเป็นงัวตางทางหลังใส่ตางตั้ง ทางหน้ากะใส่ซองทางข้อกะหัดออกทางโค้งกะหัดโคนสองกะตีหัวขามเหวสั้นสั้นคอยกินดิน กันหาคู่เอาได้ไม่ไผ่ทั้งตาชาที่คู่เอาได้น้ำโกท่ามาฝากเลือดอาบย่อยแดงเข็มดังปางงัวตายจากชาตินั้นจังมาเกิดเป็นพามมันก็เดินหาขอเที่ยวไปจนพอ เพราะว่ากรรมที่ทำไว้ตามสนองใส่ชาไผบ่อาจดิเว้น เว้นหายเจ้าไรท่านขั้นสินับเบิ้งนั้นหลายชาติตามสนองโปรดมาลองฟังดูเรื่องเพิ่นทำท่านไว้ชาวร้อยเอ็ดจึงจัดให้ได้มีงานบุญพเวทฟังเทศกินข้าวปุ้นบุญนี้ ได้เที่ยวฟรีงานเริ่มแต่วันที่6 7ต่อเดือนมีนาชาวร้อยเอ็ดจัดมาเราคานให้คนหูเชิญมาดูในงานนี้บนเวทีมีแสดงบทประกอบจากบางกันยกส่วนย่อออกมาให้ทางชมยกเอาชาติเป็นพระเวสสันดรเพื่อเป็นอุทาหรณ์แด่สาธุชนเจ้ากับให้มองเห็นเข้าผลของท่านที่สั่งสม เพิ่นได้สมประสงค์ได้สำเร็จโพธิญาณจังมาเป็นองค์สัมมาพระพุทธเจ้าให้เฮา น้อม อยู่ทุกวัน ให้เฮาน้อมอยู่ทุกวัน โอ้ยเด้อ โอ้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 ยเด้อ โอ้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 ย เด้อ
ครับพี่น้องครับนั่นก็คือสุดยอดของศิลปินแห่งชาตินะครับ คือรากเหง้าของทางวัฒนธรรมนะครับเหลืออีกผู้หนึ่งครับอีกผู้หนึ่ง สุดยอดนะครับ ถ้าสิเอ่ยถึงหมอลำแล้วก็คงสิไม่ผู้ใดเกินนะครับ สุดยอดศิลปิน สังวาสอุบล ท่าน ป.ฉลาดส่งเสริมครับพี่น้องครับ พ่อป.ฉลาดส่งเสริมนะครับ จะมาในรูปแบบนะครับการเทศสังวาสอีสานใต้ประกอบการแสดง ชุด แห่พระเวทครับ
ก็เจอวางนางพายาเก่าแล้วจอมเวียงแก้วผู้บาน ก็ปฏิสันฐานดอกแม่และนานสร้างเวจาลาติโสอดีอ่านหากลูกตายถูกต้องตนนั้น แม่ก็บ่อาจวาง ทุกอันเป็นบาปใหญ่แม่ก็ไปสองเสียแกงไทยแม่ก็เดินไปสู่ปนาไล นับป่าได้3 วัน ด้วยอากาศบาลันบ่ซากีละดังจากหูมานีนางนาไทยเดินไปหา สองตายตายเจ้าแม่ก็สิ้นแต่ขึ้นเดียวแต่เขาเขียวนั้นสอดได้สิบยอดข้างละนา อาตาคืนนั้นละตีขาดแก้วเฮือนทุ่งแล้วสายอาลุนก็สองมาสาปุนดังเท้าคอยขึ้นมา ถึงสารทานไทยนั่งอยู่จิ้มไก่ปัวตน แม่ก็หอมมีหอมอยู่จริงใจจริงใจว่าบ่เห็นน้องเกียรไทยมาจากที่ทางใด เหินตามมาทางสาขาทางหาเพกเวดุลังอริยสงฆ์อันทรงน้ำมาลอด จาตุปริสุทธิศิลาโสถวายผลกับตั้งวิมุตติปาริญาสมาธิลาสมาธิก็บ่เห็นสองเสียง นองอามสาสองแม่ก็ห้องนิ้วน้องให้เอาอกให้ ปานไฟน้ำตายบ่น้อยเป็นดังน้ำย้อยไหลดังลงมาประพัตแม่ก็ไปเดินหาว่าวานขึ้นเขาด้านจอมหาแม่มองหาผู้ประไม่หวังจะได้ลูกแล้วแม่มาชม ก็บ่พบสองกูดม ถวกทองตนนางลูกอกอ่างห้องให้พุทธสงแก่ได้คอยขึ้นมาสู่ศาลาแก้วตัวสามีสันติเกไก่ประผู้บานนมาดอ หันตอบาต เขาไหวพยุงว่า ย โอ้ยแก่ไทย วันนี้ข้าบ่พบแก้วดอกไม้สองปาองค์แม่ก็สมคุ้มทุกอยู่คอยคอยละหอยต่อผัวตน เป็นคำมนต์คาถาวานักโคโนเจ้าจอมเมืองพาแก้วแก้วทานอย่างเห็นสอแก้วดวงดีบ่ดี โอ้ยเฮินหอยว่าสัตว์ตัวใดนำไปขา ตายจากขาทั้งสองแล้วอันจะลือกากาโกธาแมนวากาละทามันกดก็บ่ห้องเสียงหมดทุกพายมาตั้ง ว่าสองบุตรตาตายมวยก็บ่มาเอาแม่ไปด้วยกินน้องนี่น้องโอ้ยเฮนาขอโนพระอุดมเอ๋ยเจียงแก้วเกิดในฝันเห็นสองลูกแก้วเที่ยวทองไปมา ในสถานที่ก็จะ เยละห้อยมาสัตว์ตัวใดใจบาปคงเกี่ยวขาบเอาไปกินอันจะลือสักกุณโลกลาก็บ่บินไปมาเป็นคู่ ก็บ่มาอองสาผู้มัวเมา มาตาสองเสมอเงาทิ้งทางห้อยมาเอาสั่งมูลนานะคนขาแต่ประจวบมัวเอ้ย เจ้าฟ้า อันนี้ข้าบ่อยลูกเจ้ามาจะที่ทางใด แย่นาหัวสาตัวใดใจบาปขอเกี่ยวข้าตายไปอันจะลือสามีจาลาที่เจ้ามาที่ศีรษะแย้มสองปานแก้มเปรียบดังเพียวพันสองตาดำเดดูบอดแขนสวยสอดอกขายติดมือใส่สะสนนี้เก็บอ่อนเปียวนวลนวลราคาเดียนวลขาดเป็นหลวงเข้ามาตลาดมาซ้ำนั่งก็ตาดูนะสองเสียไว้ก็บ่ห้องทำให้อยู่วิว ว่าโอปิตาปเวสสันดรเอ๋ยเจ้าคอยขาน้อยหากตนเดียวคนป่วยเขียวป่าไม่ห้องห้ามให้จงไปหาสองโซฟาผาดในว่าลูกขามูเล ทุกเยี่ยมเชื่อน้ำทุกอารามหอมไม่ ทุกแรงไหลแห้งหนใจเหี่ยวว่าแก้วพุทธาแม่นี่ตายตกลงน้ำแม่ก็คอยลง เยี่ยวว่าแก้วแม่นี่ตายตกลงตมแม่ก็คอยลงย้ำคันยันเหยียบแก้วแม่ก็คอยเข้าไปแม่ก็คอยเข้ามา ก็บ่เหยียบสองโซฟาสักแยงละกันหายพ้นทางของตาย แก้วพระพา จอมลาดเพียงว่าเจ้าจากมองลังแล้วป่าสงสัย มุงของคะแนนโยม้
โอ นข้าได้
มันมิ่งจริงเลย
อ่อนซ่อน
เต้ย โอ้ยแม่คำดังโอ้ยอาดีกว่าสาวคำดังเหมือนแต่ลำทั้งสันโอ้ยหันลงเลยเตยทั้งดองเหมือนแต่ลำกะละมาละลองแล้ว ดอกเตอดอนเขาเสือเอ้ยเจ้าพูดน้อยดองแดงโอ้ดองแดงดองแดงเจ้าให้พี่แตงจักคือสิตานปีองศีลเมื่อสิแตงเอากะละวะละนางสอนท่านตาเปียนอนดอนเดียวแรงแข้งแข้งกานั้นเจ้าบ่อุ่นแจบมุมบนคือผู้จังนอ เขาสอนดานผู้จังได้ คอยหักน้องเอเล คอยหักน้องเอเลเมร่างสบีไอเอวกับอกพี่เรา ระบงยิงเราทมอะไรอุอาดีตัวพี่เฝ้าเฝ้าคอยหาวันวิวาพี่จะมามันไปฆ่าสิสอดทั้งมันจะเอาสไลไอ้น้องนางเอาเงินนั้นค่าหลังมังเอาเงินนั้นค่าน้องเพียขอมาจำน้องจะได้ไหม โปรดบดีถูกต้องใจ ถ้าน้องดีถูกต้องใจจะเอาเท่าไรพี่พอไม่ว่าตกลงเถิดอาจะรวนเล ลางพี่เอ๋ยนวลน้อง ฉันทำไปท้องทองทองนี่ทองทองไม่อ้อยเจ้าหลายสำมาทองคำคือดังเกียน้องมาได้เลยไปเจ้าขาลายสอนและอาเพนวนในน้องนาวละอาเพนวนในน้องนาวขันตาเจ้าสมเย็นเถินเบาสู่เพิ่นกับบ่คงได้ เอา สันเขากับบ้าพังได้ซ่อนที่ตกนอผู้เดียวเอ้ยไม่ตกละตอนผู้เดียวเอ้ยผู้เดียวไอ้
ทุกท่านละที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานและยิ้มแย้มแจ่มใส หมู่เฮานั่นคือคนไทย เฮานั่นคือคนไทยแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีโออริละก็พี่น้องกันโออริละก็พี่น้องกัน สำคัญในงานวัน
สำคัญเอ่ยในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขีพี่น้องมวลเสิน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 เด้อ
มวนซืนละมวนซืนมวนซืนมวนซืนละมวนซืนมวนซืนงานของเฮานะสำเร็จราบรื่นราบรื่นไม่ราบรื่นราบรื่นขึ้นเมื่อบานที่พาอยู่ดีสุขีและมีมังสุขังมังมีสุขีมีมังสุขังมังมีมีมังเด้อฟันลำเอออย่าเชยอย่าเลยกันนะอย่าเชยอย่าเลยโอ้ยกันเด้อ
ท่านศิลปินแห่งชาติขออนุญาตอยู่ต่อนะคะพอดีมีหลายท่านเลยค่ะสนใจจะขอเรียนถามคุณพ่อปอฉลาดน้อยเนาะว่าที่คุณพ่อ อันนั่งเบายาวๆรับมวลเพื่อเดินที่อย่างค่ะคุณพ่อ
เทศมาที่กันหกมาเทศมาที่
กันหก
กันหากันที่นั่งมาที่เพิ่นไปป่ากลับมาบ่เห็นลูก
กันหากับกันหก
ทีนี้มาถาม พอดีกลับมาแล้วก็มาถามพระเวสสันดร
ค่ะ
พระอ่อนก็บ่ตอบนะ
ค่ะเฟิร์นกับบ่ตอบ
เพิ่นก็เข้าไปในป่าหาอีกไป3 มื้อ
ไปตามหาลูกค่ะ
หาตามมือไปหาขึ้นต้นไม้เอิ้นหาลูกบ่เห็นก็กลับมาถามผัวผัวก็บ่บอก
ค่ะ คุณพ่อเป็นคนแต่งบทกลอนนี่เองไหมบ่คะ
มันมีอยู่ในหนังสือของ
คุณนกค่ะ
มรดกอีสาน
ดูไหมคะที่จริงเราคุณพ่อปอฉลาดน้อยเพิ่นเป็นนักเทศ
ผมเป็นนักเทศน์
อีหลีบ่ได้เป็น
จังมาเป็นหมอลำเป็นนักเทศก่อนจังค่อยมาเป็นหมอลำ
เป็นหลวงพ่อก่อน แม่นบ่
พอเป็นเน้น
เป็นแน่น้อย
เทศตั้งแต่นี้หน่อย
อ๋อเป็น เณร
ค่ะ
แม่นเป็นเน้นน้อยเทศแต่บ่เคยเทศจะเถียงกันนี่แต่จำได้
น้อย ป้า
พออ่านหนังสือธรรมเอาหนังสือธรรมมาอ่าน
ลูกขอไหว
เป็นหนังสือที่จานลงใส่ไว้
สมอ่อนซ่อน ค่ะ
นี่เทศอีสานไต่
โดยซาโกเปียอีนี่แบบนี้แหละทำนอง
อีสานไต่บ่อนแถวบ้าน
สิ
คน
เฮา
มีอยู่4จังหวัด
ลูกได้ยินแล้วคิดฮอดบ้าน
มีจังหวัดอำนาจยโส
ค่ะ
ศรีเกตอุบล3จังหวัดอิสิเทศเขาเอิ้นเทศทำนองอีสานใต้
เทศทำนองอีสานใต้
โซซาโกปี อย่างเสียนหน้าผา
ค่ะ
มันก็ตามไปแล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะพี่น้องคะ
เนี่ย
ท่านคะ พอดีค่ะได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะจากท่าน ประธานในพิธีเปิดงานในวันพรุ่งนี้ท่านได้ให้โอกาสมาเยี่ยมการแสดงมาเยี่ยมชมการแสดงก่อนนะคะก็ขอขอบพระคุณและขอน้อมต้อนรับค่ะท่านปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมค่ะขอเสียงต้อนรับท่านด้วยนะคะเป็นนักการเมืองที่หล่อที่สุดในประเทศไทยแล้วก็รู้สึกว่าชาวร้อยเอ็ดจะเป็น FC ท่านนะคะ มีปีไหนปีที่แล้วหรือเปล่าที่ท่านมานะคะปรากฏว่าเราก็เชิญดารามาแสดงนะคุณแม่แต่ปรากฏว่า FC ขอถ่ายรูปกับท่านประธานมากกว่าดาราอีกนะคะอันเป็นที่น่า Amazing ร้อยเอ็ดอีกแล้วนะคะค่ะสำหรับศิลปินแห่งชาติทั้ง3ท่านที่ได้แสดงจบไปแล้วนั้นนะคะท่านแรกค่ะท่านดร.ฉวีวรรณ พันธุค่ะหมอรำฉวีวรรณ ดำเนินค่ะท่านที่2ค่ะคุณพ่อหมอลำปอฉลาดน้อยค่ะ และท่านที่3นะคะเพิ่งได้รับ หมาดๆนะคะคุณพ่อค่ะเป็นผู้คิดค้นนะคะ หอโหวตนะคะเป็นผู้คิดค้นโหวตซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นดนตรีพื้นบ้านเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้นำเอาแนวคิดของท่าน มาจัดตั้งนะคะมาก่อสร้างเป็นหอโหวตซึ่งเป็นหอชุมเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณพ่อทรงศักดิ์ประทุมสินค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณศิลปินแห่งชาติทั้ง3ท่านมาโอกาสนี้นะคะขอให้ท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะได้ให้พวกเราได้ชื่นชมผลงานของท่านตลอดไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่แหละครับคือมรดกอีสานของพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนี่ยก็อยากบอกว่าจะสืบ
ค่ะ